โอ้ย รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยจ้ะ
เดี๋ยวหนูดูให้ Tama ช่วยเปิดกระโปรงหน่อย ปะโปจิลามก ถ้ายังไม่เลิกเล่นมุกแบบนี้อีกจะเสียบด้วยประแจเดี๋ยวนี้ล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าจะช่วยเจ้าหญิงต้องมาฟันกับข้าก่อน Come on จะไปฟันเดี๋ยวนี้ล่ะ มาเลย เดี๋ยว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 ไม่ใช่ฟันแบบนี้ Tama ออกมาทีเถอะ เขาทนไม่ไหวแล้ว เขารัก Tama รักที่สุดเลย แต่งงานกันเถอะ พูดอีกสิคะ เอาอีก ขออีก วันนี้ lucky item คือหมวก ใครใส่หมวกจะโชคดี 20% แน่ lucky วันนี้ใส่แว่นกันแดดโชคดีขึ้น 50% วู้ อะฮะ ฮะ